ปิมยังเรียกเป็ดอยู่เลย ให้เปลี่ยนก็ไม่ยอม
ไปครับ
พี่เบนค่ะได้ข้อมูลทุกทีแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะท้องนี้
กังวล ท้องนี้กลายเป็นกังวล เพราะว่ากังวล กังวลปริมมากกว่า คือไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงไม่ได้เพราะเลี้ยงคนแรกมาแล้วไม่มีปัญหาหรอก แต่แค่กังวลว่าปริมเขาจะเป็นยังไง เขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย จะแอบกัดน้องหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ เท่าที่น้องอยู่ในท้องเนี่ย ก็จะมีบางวันแบบรักน้องจังเลย ทำอะไรอยู่คะ บางวันก็ไม่เอาน้องหรอก ไม่ต้องออกมานะ อย่างเงี้ย บางทีก็ตกลงลูกจะรักน้องไหมคะ <laughs> เดายาก
ห่วงไหมคุณแม่ว่า
เป็น เออ ห่วงแม่ด้วยแหละ แต่คือเป็น คือเด็กเขาสองขวบด้วย มันเป็นช่วง เป็นช่วงแบบว่าเนาะ โหดร้ายเนาะ แล้วเขาก็คงได้มาเจออะไรอีกอย่างเงี้ย เป็นว่ามันอย่าเป็นเป็นห่วงปริมมากกว่า ว่าควรจะต้องดูแลเขายังไง
คุยกับน้องยังไงบ้างพยายามสื่อสารกับเขาแบบ
ก็พยายามคุยบอกตลอดค่ะ แต่เขา เขารู้เรื่องละว่า เออ เขาเห็นน้องในท้องนะ เพราะว่าพาไปดูด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ว่าน้องเป็นอย่างนี้นะลูกอะไรเงี้ย แล้วก็ออกมาก็จะเหมือนน้องตินเลย พอดีโชคดีที่มีน้องติน <laughs> มีลูกพี่ชายก็เนี่ยออกมาเนี่ยเดี๋ยวน้องออกมาเล่นด้วยเป็นเพื่อนกันนะ คือพยายามก็อธิบายเขา เขาก็ เขาก็คุยกับน้องทุกวันนะคะ แต่อย่างที่บอก <laughs> แล้วแต่อารมณ์ <laughs> บางวันก็ดี บางวันก็งง
กังวลถึงขั้นว่าต้องปรึกษาคุณหมออะไรอย่างนี้นะคะว่าเราจะบอกลูกแบบไหน
จริงๆมี มีคุณหมอก็บอกค่ะว่าให้เอา เอ่อ ตุ๊กตา ซื้อตุ๊กตามา ทำให้เขาลองเลี้ยงน้องดูว่าแบบเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้เอาอุ้มน้องนะ ให้นมน้องลองแบบเปลี่ยนแพมเพิร์สน้องอะไรอย่างเงี้ย เล่นอยู่สามวันไม่เล่นแล้ว <laughs> ก็เลยเอิม
เลย เราเลยกังวล
อืม นิดนึง แต่ว่าหลายๆคนเขาก็จะคอยแนะนำรวมถึงคุณแม่เราเองอ่ะ เขาก็จะคอยบอกว่า เออ เราต้องดูแลคนโตมากกว่าคนเล็กนะลูก เพราะว่าคนเล็กไม่รู้เรื่อง คือเราต้องแบบ อ่ะ อาจจะให้คนอื่นอุ้มคนเล็กเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ดูคนโตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกังวลนะ มีพอกันอะทั้งคู่เลย เพราะว่าด้วยความที่ปิมอยู่กับเราตลอด เขาก็จะกลัวปิมเสียใจ ใช่ เพราะว่าปิมไม่ค่อยพูดด้วยนะ เวลาเขาเป็นอะไรเขาจะเงียบ เขาจะไม่ เขาจะไม่พูดน่ะ เราก็กลัวว่าเขาจะเป็นแนวแบบไม่พูดไปเลยอย่างเงี้ย ก็กังวลเหมือนกัน
กลัวแบบไปน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เพราะเขาเป็น คือเขาไม่ได้เป็นเด็กแบบไม่พอใจแล้วเขาร้องไห้หรือโวยวาย ไม่ใช่ แต่ถ้าเขาจะเป็นเด็กสังเกต เขาจะมองแล้วเขาก็จะเงียบ เหมือนก่อนหน้านี้ที่เป็นอุ้มน้องตินแล้วไม่ได้บอกเขา อัน อันนั้นคือเป็นช่วงแรกๆที่เป็นแบบ อ๋อ ทำอย่างนี้ไม่ได้ ต้องขออนุญาตก่อน ไม่พูดกับเบนเลยนะ แค่อุ้มน้องอะ น้องตินเป็นไง ขออุ้ม อุ้มเลยนะลูก อุ้ม เขามองเขาไม่พูด แล้วเขาก็ไม่พูดกับเบนเลยอะ เหมือนแบบ ทำไมแม่ไม่ทำไมไปอุ้มคนอื่นทำไมไม่บอกเขา ช่วงหลังเลยต้องมองหน้าก่อนแม่อุ้มน้องได้ไหมลูกขออนุญาตก่อน ได้ค่ะโอเคไปเล่นด้วยแต่ช่วงหลังนี้โอเคแล้วแต่ช่วงแรกๆที่เขาเจอเขาจะ เขาจะ อย่างที่บอกอะเขาเป็นคนไม่โวยวายซึ่งอันนี้น่ากลัวกว่าเบนว่านะคือร้องไปเลยยังจะดีเนาะคือมันเงียบเนี่ยน่ากลัวไงกลัวเขาเสียใจ
ค่ะ ค่ะได้ชื่อน้องหรือยังคะพี่เบน
ยังเป็นเป็ดอยู่เลยค่ะตอนนี้ <laughs> ถามว่าชื่ออื่นได้ไหมลูกน้องเป็ดเขาไม่เปลี่ยนแล้วนะก็พยายามพยายามหาอยู่ตอนนี้อาจจะอาจจะนะคะที่พี่มิกชอบก็คือชื่อปราง อาจจะเป็นปรางแต่ว่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ firm อีกนิดนึงว่าตกลงชอบชื่อไหนกันแน่ต้องเพราะว่าปิมไม่เอาปรางปิมบอก <laughs> ปิมบอกปิมจะเอาเป็ดอยู่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงว่าเออโอเคไหม
มีกำหนด ที่แน่นอนไหมคะพี่เบน
ยังเลยไม่ไปดูฤกษ์ต้องดูฤกษ์ก่อน
ค่ะ
นี่ขำมากวันก่อนไปโรงพยาบาลนะนางพยาบาลน่ารักมากคุณเบนคะรีบไปดูฤกษ์นะคะเพราะว่า มันจะมีห้องมีคนที่คลอดใกล้กันแล้วเดี๋ยวมันจะเจอห้องเดียวกัน <laughs> ไปดูฤกษ์นะจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวห้องเดียวกันเดี๋ยวจะได้แบบมีมีได้จองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เบนค่ะขอถามถึงเรื่องสัญญาของพี่เบนว่ายังยังมีอยู่ไหมคะตอนนี้กับช่องสาม
สัญญากับช่องสาม
ใช่
ไม่ได้เซ็นกับช่องแล้วค่ะ
และอย่างนี้พี่เบนจะพักยาวเลยไหมคะหลังจากคลอดน้อง
นี่เอาจริงๆเลยนะคือเกรงใจช่องมากเพราะว่าเราอะจริงๆแล้วคุยกับพี่สมรักเหมือนกันคุยกับทางช่องว่าแบบ ไม่ต้องกังวลเลยไม่ไปไหน <laughs> แต่แค่ว่าโคตรเกรงใจเพราะไม่ได้ทำงานให้ <laughs> เข้าใจใช่ปะคือเวลาเซ็นไปแกก็อยากให้เงินเราเราก็หนูไม่ได้ทำงานหนูเกรงใจหนูพูดตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกแกว่าอีกนานเลยอะกว่าจะได้กลับมาเล่นละครเพราะว่าตอนแรกพูดไว้ว่าคนแรกอะห้าปีใช่ปะ
อ๋อ
นี่สามปีแล้ว <laughs> ไม่คนนึงเลยไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยบอกแกว่าเดี๋ยวรออีกสักพักนึงแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคงไม่ไปเล่นที่อื่นแน่นอนอะ
ค่ะ
แค่นี้ก็หมดเวลาแล้วไหมชีวิตเนาะ <laughs> เลี้ยงแต่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้ก็พักงานยาวๆไปก่อน
ใช่ ก็จะ
อีเวนต์อาจจะได้เห็นพี่เบนบ้างไหมคะหลังจากคลอดน้องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยอาจจะอาจจะแวบๆค่ะนิดหน่อยแล้วก็อาจจะมีพิธีกรบ้างแต่ว่าอันนั้นคงจะอีกรอผอมก่อนนะคะเพราะว่าสงสารคนหาเสื้อผ้า <laughs> ตอนนี้คือไม่ทำงานพิธีกรแล้วเพราะว่าสงสารเสื้อผ้านี่พูดจริงเลยหาเสื้อผ้ายาก
ค่ะ ตั้งใจจะแบบหลังจากน้องคนที่สองนี้ตั้งใจจะกลับมาฟิต เปรี้ย
ว่าจะตั้งใจลดใช่เพราะว่าคนแรกพูดเลยว่าไม่ตั้งใจเพราะว่าคิดว่าจะมีอีกก็เลย
หุ่น ค่ะ
<laughs> อ้วนแน่นอน <laughs> ก็เลยบอกพี่มิกว่าพ่อปล่อยไปก่อนนะเพราะว่าอ้วนอีก
ค่ะ
ใช่ก็เลยแต่ว่าคราวนี้คงจะแบบตั้งใจลดเลยค่ะ
ค่ะแต่พี่มิกก็ไม่น่าหยุดที่สองคนนะคะพี่เบน
พี่มิกยังอยากได้อยู่แต่เบนก็เลยบอกว่ารอก่อนคือรอเลี้ยงไปก่อนถ้า
ค่ะ
happy ที่สองคนก็โอเคสองคนเพราะว่ามานั่งคิดถึงความเป็นจริงนะใช้ตังค์เยอะนะ เหนื่อยนะ <laughs> แล้ววิ่งจับสามคนแม่ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวรอดูก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดกั้นว่าโอเคถ้าถึงเวลาแล้วเออมีอีกก็ดีก็ happy ก็อาจจะมีอีกก็ได้ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เบนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ